สวัสดีครับ ผมปอปิ๊กครับผม ตอนนี้ก็อยู่กันกับในเกม Cabal Mobile นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้จะพาไปลงดันเพชรแดงนะครับ นี่หน้าตาอย่างนี้เลย นี่ผมมีสต็อกไว้บานเลย ดันนี้ก็จะอยู่ที่เลเวล เก้าสิบห้า นะครับ ถึงจะลงได้ได้ ดี พี สาม นะครับ วิธี craft ดันนี้นะฮะ เราก็ต้องมีไอเทม เอ่อ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ น่าจะอยู่ที่เลเวล หนึ่งพัน เนาะ นี่นะครับ นะฮะ ใช้แต้ม point ในการ craft นะครับ หนึ่งพันสามร้อย นะฮะ โดยใช้ Infernal Ruby Ruby นะครับ หนึ่ง เม็ด แล้วก็หิน craft นะครับ สอง เม็ดนะครับ เราก็จะ craft ได้ดันเพชรแดงมานะครับ ราคาตลาดกลางตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่เดือนปลายเดือนสิงหานะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟทีนะ น่าจะ สี่แสน กว่าๆนะครับ สี่แสนสาม นะฮะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ใช้ special คูปองแลกได้นะครับ รวมถึง craft ได้ และเดี๋ยวเราไปกันเลยละกันครับ กดไปเลย ดันนี้จะอยู่ที่เมืองพอร์ตลักนะครับ ทีนี้ในการเข้าครั้งแรกนะครับ เขาจะมี reward ก็คือ Lucky ตัวนี้นะครับ เป็นกล่องนะครับ จะกล่องประมาณนี้นะ นี่ กล่องหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ สามารถเปิดมาแล้วเราก็จะได้เงินนะฮะ เริ่มต้นที่ ห้าแสน นะครับ เงิน แล้วก็ไล่ไปถึง เห็นเขาบอก เขาบอกนะ ว่ามีเป็นถึง ร้อย เอ็ม นะครับ แต่ผมเคยได้แค่ สิบ เอ็ม นะ ยังไม่เคยเจอ ร้อย เอ็ม นะครับ อันนี้ก็คือเข้าหนึ่งครั้งจะได้ครั้งเดียวนะครับ เพราะว่าในหนึ่งวันเนี่ย มันจะให้รางวัล อ่า reward ต่อวันเนี่ย แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ เนี่ยนะฮะ จะไม่มีเข้าสามครั้งจะได้อะไรเพิ่มไม่มีนะครับ ได้แค่ครั้งเดียว ส่วนไอเทมที่มัน drop นะครับ ก็ตามนี้เลยครับ อาวุธก็จะเป็นออสเมียนนะฮะ ถ้าเป็นอาวุธเวทก็เลปัส เลปัส เลปิสนะฮะ ชุดออสเมียมนะครับ ส่วนพวกเครื่องประดับก็ Amulet of Reset นะครับ บวกหนึ่งนะฮะ Defense Eye นะครับ เออ Defense Earring นะฮะ แล้วก็ผ้าคลุมออสเมียนนะฮะ มีมอไซค์บู อาร์ ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็มีบอร์ด Black Silver นะฮะ รวมถึงเจาะ medium กับเจาะ high นะครับ มาครับ มาดูกันว่าจะได้เจาะ high กันหรือเปล่านะครับ โอเค งั้นเราเข้ากันเลยนะครับ เวลาในการลงดัน สี่สิบห้า นาทีนะครับ อันนี้ผมจะลงแบบเต็มนะครับ เพราะผมก็ไม่เคยลงแบบลัดเหมือนกัน เขาบอกว่ามีแบบลัด อันดับแรกเรามาคุยกับหินนี้ก่อนครับ เสร็จแล้วเราก็วิ่งไปฆ่าตัวที่มันให้ฆ่านะครับ โดยเราอาจจะกด Auto Quest ก็ได้ครับ นี่ผมไปกด auto ตีมย้อนกลับมา ไป ผมวิ่งเองดีกว่านะครับ น่าจะเร็วกว่าตัวนี้นะฮะ นี่ตัวนี้เลยที่มันให้ฆ่า พอฆ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับแท่นหินด้านบนนะครับ เพื่อเปิดประตู ตัวนี้ยังไม่ drop อะไรนะครับ เรากดคุยเลยครับ รับกุญแจ quest มา แล้วเราก็กดข้อแรกรัวๆ ประตูก็จะเปิด ทีนี้เราก็วิ่งไปเลยครับ ถ้าเราไม่อยากหลงนะฮะ เราก็กดไปที่ auto quest มันจะวิ่งอัตโนมัติให้นะครับ อันนี้ผมจะขี่มอไซค์ไปนะฮะ เพราะว่ามันมีทางซับซ้อนนะฮะ เผื่อเราจะหลงไปแยกอื่น แต่ถ้าเกิดเล่นหลายๆรอบแล้วไม่ต้องกลัวครับ เราก็ไปตรงจุดประตูได้เลยแน่นอน ทีนี้เราต้องตีประตูสองข้างนะครับ ที่ปล่อยปืนใหญ่นะฮะ ให้แตกนะครับ ตีข้างไหนก่อนก็ได้นะครับ ตีให้แตก แล้วก็ตามมาอีกข้างหนึ่งนะครับพอตีแตกแล้วเดี๋ยวเราไปตีประตูบนสะพานกันต่อนะครับ อ่า แตกแล้วนะฮะ ทีนี้สะพานก็จะลงมา นี่ครับ สะพานลงมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ตีประตูนี้เลยครับถ้าตอนนี้เรากด auto quest เนี่ย มันอาจจะวิ่งงงๆนะครับ เพราะว่าบอสตัวนี้ที่มันให้ฆ่า mini boss ตัวนี้มันจะไม่ได้อยู่แถวนี้นะฮะ อันนี้เรามาตีฐานรับจ้างที่เป็น archer ก่อนนะครับ นักธนู พอเข้ามาแล้วเราก็ตี archer ตัวนี้จะ drop กล่องแล้วนะฮะ อ่ารับออสเมียนไปหนึ่งชุดนะครับ แล้วเราก็ถ้ากด auto เนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะวิ่งไปในจุดของตำแหน่ง mini boss ตัวนี้ แต่จริงๆแล้ว ให้เราเดินเข้ามาเข้าประตูนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ตรงเข้าไปเลยครับ มาที่ตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็ตีไอตัวดำตัวนี้เลย เสร็จแล้วตีกล่องนะครับ อ่า ได้หิน ออฟฟ้ามานะครับ วิ่งพาร์ทเข้ามาข้างในนะฮะ ให้เข้ามาด้านใน แล้วก็ลงมาตรงประตูเนี่ยนะครับ ให้ตีประตูนี้ก่อนนะครับ ตีให้แตกก่อนแล้วค่อยไปจัดการ อ่า mini boss ด้านในนะครับ เพราะว่าประตูตัวเนี้ย มันจะเป็นหน่วงเวลานะครับ หน่วงเวลาให้มอนมันเกิดนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปทำอะไรตรงนี้เสร็จแล้วอะไปฆ่า mini boss ตัวนี้แล้ว แล้วค่อยไปตีประตูอะเราจะรอนานนะครับ กว่าบอสอีกตัวหนึ่งจะเกิดนะครับ ให้เราไปตีซะก่อนเลย ทีนี้มันด้านนู้นมันก็จะเป็น wave wave เกิดไปก่อนครับ รอ ตีตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ จริงๆแล้วมันจะมีประตูลับอยู่ตรงนี้นะฮะ ทุกคนอย่าลืมนะครับ นี่ตรงนี้มีประตูลับอยู่นะฮะ แล้วบอสตัวนี้ก็จะออกมา เราตีก่อนนะครับ เพราะว่าบอสตัวนี้ drop กล่องนะฮะ บางคนจะตีตรงนั้นเสร็จแล้วอ่ะ ตีตัวเมื่อกี้เสร็จแล้ว แล้วก็พาร์ทไปเลย อย่าผ่านนะครับ เพราะว่าตรงนี้มีบอสอีกตัวหนึ่ง มาได้อะไรนะ อ๋อ ได้อาวุธสี เอ่อ อาวุธ อ่า นักหนูมานะครับ นี่นะฮะ เนี่ยมันจะเกิดรอไปเรื่อยๆฮะ ถ้าเกิดว่าเรา ไปฆ่าบอสสองตัวนั้นก่อนแล้วอ่ะ แล้วค่อยมาตีประตูอ่ะ เราจะรอนานนะครับ นี่เราก็รอไม่นานแล้ว เดี๋ยวสักพักก็ก็มาแล้วครับ เนี่ยมาแล้วครับ บอสตัวนี้มาแล้ว ตัวดำตัวนี้เลย ชื่อเดียวกับ ตัว quest auto ที่ให้เราไปตีเลยนะครับ ตีเสร็จ ตีให้ตายนะครับ เสร็จแล้วกล่องก็จะเกิดนะฮะ เราก็ตีกล่องนะฮะ หินไหมหินแดงอ่านั่นนะครับ หินแดงเสร็จแล้วเราก็มาคุยกับ กด auto quest ได้เลยครับ มาคุยกับแท่นนี้นะฮะ ประตูก็จะเปิดนะครับ แล้วเราก็กด auto quest ไปเลย ไม่ต้องสนใจมอนข้างทางนะครับ แต่ถ้าอยากจะแวะตีก็ได้นะครับ มาตีประตูรั้วด้านนี้ต่อนะครับ ตีแตกแล้วเข้าไปด้านในเลยครับ เพื่อไปเจอ mini boss อีกตัวหนึ่ง ซึ่งจะเป็นตัวทหารรับจ้าง warrior นะฮะ ตี พอจัดการมันเสร็จแล้วนะครับ มันจะ drop กล่องนะฮะ ให้เราตีกล่องนะครับ แล้ว pass ต่อนะฮะ ถ้าตรงนี้ใครงงนะครับ ให้กด auto quest ไปครับ มันจะ ไปตามทางนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่ามันจะมีอีกกรณีหนึ่งคือถ้าเราช้านะครับ auto quest มันจะไม่ทำงานนะฮะ มันจะทำให้เราหลงนะฮะ เพราะฉะนั้น ก็จำทางไว้ด้วยนะครับ เรามาตีบอส wizard ต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะ drop กล่องนะฮะ ตอนนี้จะ drop กล่องทุกตัวเลยนะ อ่า drop ออสเมียมมาหนึ่งชุดนะครับ ไปออกไปนะฮะ มันก็จะเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆนะครับ ออกจาก Warrior มาเลี้ยวซ้ายมาเจอ Wizard ออกจาก Wizard เลี้ยวซ้ายมาเจอ Shielder นะฮะ Forge Shielder ตัวนี้นะครับ ตีครับ ตีตัวที่อยู่ใน กรงเนี่ยฮะ เป็นบอสของห้องนี้นะฮะ Forge Shielder เสร็จแล้วตีกล่องครับ ได้หินฟ้ามาหนึ่งเม็ด แล้วเราก็ออกครับ จะวิ่งออกหรือกด auto quest ออกก็ได้นะครับ ต่อไปด้วยเราก็จะไป ตี Blader นะครับ โดยเลี้ยวซ้ายมาเหมือนเดิมนะฮะ ห้องต่อไปเลยนะครับ Blader เราจะตีบอสครบทุกอาชีพนะฮะ เสร็จแล้วตีกล่อง เรียบร้อยครับ ไปครับ ออกครับ ต่อมาแล้วเราก็ย้อนเลี้ยวขวานะครับ เพราะว่า ซ้ายเมื่อกี้มันจะมีลูกกรงปิดอยู่ประตูหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ประตูเปิดแล้วนี่นะครับ อ่า เราไปตี ตัวนี้นะฮะ เทคนิคนะครับ ถ้าเกิดเรากด auto อ่ะ มันจะมาจบอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็จะตีมันอยู่ที่ด้านนอก แต่พอเวลาตีตายแล้วกล่องอ่ะมันไป drop อยู่ด้านในนะฮะ เพราะฉะนั้นให้เราเข้าไปข้างในนะครับ อย่าไปตีข้างนอกนะ สำคัญคือตีบอสอะตีบอสให้ตัวเราอยู่ข้างใน ตัวบอสอยู่ข้างนอกก็ไม่เป็นไร ถ้าเราตีถึงอะแต่ตัวเราต้องอยู่แต่ข้างในนะครับ เพราะว่ามันจะ drop กล่อง นี่ครับ กล่องมัน drop ข้างใน ถ้าเราอยู่ข้างนอกเราตีไม่ได้เลยนะ อดนะฮะ กล่องใบนี้ แล้วเราก็มาคุยกับหินแท่นนี้นะครับ กด auto quest ทำอะไรไม่ได้นะ ให้เรามาคุยกับหินแท่นนี้นะครับ เพื่อออกนะครับ โอเคออกมานะครับด้านหน้ามันจะมี อ่าเหมือนเป็นอ่าศิลาไฟนะครับให้เราคุยครับ กดข้อแรกข้อแรกนะครับหกครั้งนะฮะกดข้อแรกหกครั้งนะครับแล้วไปกดข้อสองนะฮะ แล้วก็กดข้อแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้นะฮะแค่นี้ฮะรอครับ รอให้บอสมันตื่นนะครับ เนี่ยฮะบอสเริ่มตื่นแล้วครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแปลงร่างกันดีกว่าครับได้ความรวดเร็วนะฮะ จริงๆยืนตีแป๊บเดียวก็ตายเหมือนกันนะฮะแต่แปลงร่างก็ตายเร็วกว่าครับ ตีครับ ตอนที่เวลยังประมาณร้อยเนี่ยด่านนี้ก็เอาเรื่องนะครับถ้าของไม่ถึงเนี่ย เพราะว่ามันใช้เลเวลเก้าสิบห้านะครับ แต่ว่า ตอนนี้ผมเลเวลสูงฮะก็ตีสบายครับแต่ว่าของก็ยังดีอยู่นะครับถึงดันจะราคา สี่แสน ก็เถอะนะครับ อ่าทีนี้เรามาคุยนะครับถ้ากด auto quest มันก็จะให้มาคุยกับแท่นนี้นะครับเราก็กดข้อแรกข้อแรกไปนะฮะแล้วเราก็ตีกล่องนะครับ อ่าได้หินแดงมาอีกหนึ่งนะฮะแล้วเราก็กดคุยกับ ป้อมตัวนี้เพื่อออกนะครับทีนี้ก็จะจบนะครับ เราก็ออกไปตามปกตินะฮะครั้งแรกจะได้กล่องมานะฮะ นี่นะฮะกล่องลัคกี้ตัวนี้นะครับจะได้เงินมานะฮะ อันนี้ก็เป็นอันจบนะครับในการลงดันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าเราได้อะไรมาบ้าง อยู่ไหนกันของนี่นะครับของที่ผมได้นะฮะ จะได้หินฟ้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะหินออฟฟ้ามาสี่นะครับหินแดงมาสองนะครับได้รูนตัวนี้รูนอะไร รูนอ่า reset stat นะครับก็คือกันมึนเองนะฮะมาอีกหนึ่งนะครับ ตามด้วยได้ชุด Red Osmium นะฮะ ก็ตามนี้นะฮะ เอ้ยไม่ใช่ Red Osmium Osmium ธรรมดานะครับ จี แปด นะครับ ถ้าพูดถึงว่าลงก็อย่างเงี้ยบางทีจะได้หินแดงมากกว่านี้นะฮะบางครั้งก็จะได้น้อยก็จะเป็นหินออฟหรือไม่บางทีก็จะได้ชุดมาซะเยอะนะฮะก็มาย่อยเอานะครับ พวกนี้ก็ย่อยได้หมดเลยครับ ย่อยซะนะฮะหินพวกนี้ก็เอาไปขายหรือจะเอาไปออฟหรือจะไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งก็คุ้มค่านะฮะดันนี้ยังไงก็ลงได้นะครับเสียอย่างเดียวครับหนึ่งวันมันให้ reward แค่ครั้งเดียวนะ ถ้ามันมีเป็นแบบเหมือนดันอื่นๆอย่างดันหนึ่งร้อยยี่สิบหรือดันหนึ่งร้อยสามสิบที่ว่าห้ารอบได้ กล่องดันมาเพิ่มสองรอบได้ใบดันมาเพิ่มอย่างเงี้ยก็จะดีมากทีเดียวครับ ก็ในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าใครสนใจก็มาลงกันนะครับลงลุยด่านอ่าลุยดันฟาร์มของกันยาวๆนะจะได้รวยๆกันนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ